สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับอู๊ดอีซูซุโค้วยู่ฮะพุทธมณฑลสาย3นะครับนะวันนี้นะครับอู๊ดจะพามาชมนี่เลยนะครับเจ้า MU-X 1.9 Ultimate ตัว Phantom Collection สีเทาแลมโบใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหหล่อๆเลยนะครับมาดูช่วงนอกด้านหน้ามั่งครับด้านหน้านะครับไฟนะครับยังเป็นไฟนะครับโปรเจคเตอร์ Bi LED แบบเดิมอยู่นะครับมีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับมีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้นะครับผมนะ นะครับส่วนกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำรมทองนี่โอ้โหนี่บอกว่ามาใหม่สวยๆเลยนะครับนะพร้อมเซ็นเซอร์คู่หน้านะครับนะครับมาต่อเลยนี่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 ครับมาดูล้อกันบ้างนะครับนี่ครับล้อเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 นะครับแล้วด้วยยาง Bridgestone นะครับนี่แล้ว ล้อแม็กเป็นลายใหม่แล้วก็สีดำนะครับให้ความดุดันนะครับความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับนะมาดูที่นะครับไฟเลี้ยวบ้างนี่ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกแล้วนะครับมาให้ความดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับแล้วมาดูตรงกระจกด้านนี้บ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีตัว blind spot นะครับนี่เตือนมุมอับสายตาให้นะครับตากล้องซูมตรงนี้เลย นะครับนี่มี blind spot นะครับเตือนมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับเห็นไหม นะครับนิดนึงนิดนึงนะครับจะมีนะครับ มาดูที่ตัวมือเปิดบ้างนะครับมือเปิดก็จะเป็นนี่ครับ มีปุ่ม keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับนี่นะครับ นะครับ อยู่ใกล้รถเปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับง่ายสะดวกสบายนะครับเปิดมานะครับดูแผงข้างประตูนะครับนี่ นะครับหุ้มหนังสีดำแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับนี่เป็นสีดำ piano black นะครับให้ความหรูความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ กับเจ้า MU-X นะครับ 1.9 Ultimate Phantom Collection แล้วก็จะมีไฟ Ambient Light ให้ด้วยนะครับนี่เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะแบบเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางนะครับขึ้นลงซ้ายขวาเอนหน้าเอนหลังได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็เบาะอย่างที่บอกว่า Phantom Collection จะเป็นภายในดำแล้วนะครับ ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญเลยนะครับมาพร้อมนวัตกรรม Coolmax แล้วก็มีตัวระบบซับแรงสั่นสะเทือนนะครับให้นุ่มสบายไม่เมื่อยระหว่างเดินทางไกลๆนั่นเองนะครับมาที่พวงมาลัยบ้างนะครับพวงมาลัยวันนี้เมื่อกี้หมุนคาไว้นะครับหมุนคาไว้นะครับไม่เป็นไรครับพวงมาลัยก็มีด้านนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับนะนี่ควบคุมตัวหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ส่วนด้านขวานะครับเป็นหน้าจอควบคุมตัว MID คือหน้าจอด้านนี้เองนะครับก็จะมีเป็นที่เป็นระบบADAS นะครับ ADAS ก็จะใช้งานได้อย่างเต็มระบบแล้วก็ง่ายดายมากๆเลยนะครับเบรกมือดูเบรกมือบ้างนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับมี auto brake hold ให้นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าครบครันจริงๆนะครับสำหรับเจ้า MU-X Phantom Collection นะครับเดี๋ยวมาดูแถวตอนหลังบ้างนะครับ อันนี้อูจะลองขึ้นไปให้ดูเลยนะครับมาดูตอนหลังนะครับนะนี่ครับขึ้นง่ายนะครับผมดูการขึ้นนะนี่สะดวกสบายมากนะครับนะโอ้โห พื้นที่นะครับ legroom headroom นะครับยังบอกเลยว่าเหลือๆนะครับ แล้วตัวนี้ที่สำคัญนะครับโอ้โหยังเอนได้อีก นี่ครับนอนได้เลยครับสบายๆมีแอร์มีไฟปรับพัดลมตรงนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกสบายหรือท่านใดนะครับที่แบบว่า ต้องการทำงานไปด้วยนะครับเราก็จะมีสาย AC แล้วก็จะมีช่อง AC นะครับสำหรับชาร์จแบตโน้ตบุ๊กนะครับชาร์จแบตโทรศัพท์ได้หรือตัวนี้ก็จะเป็น USB สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์เหมือนกันนี่ บอกเลยว่ามาครบๆเลยสำหรับเจ้า MU-X 1.9 Ultimate นะครับ Phantom นะครับหน้าตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะเปิดไปดูช่องด้านแถวที่3จะลองนั่งให้ดูนะครับว่านั่งได้จริงไหมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าทุกท่านอาจจะอยากเห็นตัวนี้นะครับ วิธีการเข้านี่ก็นี่เลยครับโอ้ เข้าง่ายสะดวกสบายนะครับ นี่ผมนั่งแล้วนะเดี๋ยวผมปิดก่อนขังตัวเองเลย ขังตัวเองเลยครับ นี่ครับดู นี่ครับโอ้โหสบายสบายนะ ปรับเอนอีกครับปรับเอนอีกนี่ ก็นะครับนี่สบายครับมีแอร์มี ช่องอำนวยความสะดวกนะครับที่ใส่แก้วนะครับที่วางของและที่สำคัญก็เรื่องความปลอดภัยจะมี belt ตรงนี้ให้ด้วยนะครับแล้วตัว Ultimate นะครับก็จะมีถุงลมรอบคันเลยนี่จะเป็นบอกนี่ครับ SRS Airbag ครับถุงลมรอบคันเลยนะครับปลอดภัยแน่นอน นะครับสำหรับเจ้า MU-X 1.9 Ultimate นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูช่องขาผมบ้างว่ามันเหลือเยอะขนาดไหนนี่ ดูขาผมนี่ดูขาผมนี่ นี่ผมวางจริงๆนะเห็นนะ ผมสูง 173 ศีรษะก็ประมาณนี้นะครับสบายๆนะครับ นั่งได้จริงใช้งานได้จริงนะครับสำหรับเจ้า MU-X 1.9 Ultimate นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวไปชม ประตูหลังกันบ้างไป อ่ะโอเคครับนี่ก็มาถึงตรงด้านท้ายเจ้า MU-X กันแล้วนะครับนี่นะครับตัวนี้ MU-X จะมาพร้อมไฟเนี่ยที่เป็น แบบวิงนะครับเป็น3ลายเลยนี่ สวยๆเป็น LED นะครับ3ลายเลยนะครับไฟเลี้ยวยังเป็นไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจนอยู่ไฟถอยเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์เลยนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์จะเพิ่มมาอีก2จุดนะครับเป็นตัวเจ้า step sensor คือตัวนี้เลยตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี้คือ step sensor นะครับเดี๋ยวอูจะสาธิตวิธีการใช้งานมันให้ดูนะครับตัวนี้วิธีการเปิดฝาท้ายนะครับเปิดได้จากรีโมทนะครับหรือนะครับกดจากตัวนี้ก็ได้นะครับเปิดง่ายๆสะดวกสบายนะมือถือของอยู่ก็เปิดได้เลยนะครับวางของนะครับ ได้เลยนะครับและเบาะที่สำคัญเบาะพับเรียบได้ด้วยนะครับตัวนี้เก็บของ สะดวกสบายนะครับง่ายๆนะครับดูด้านหลังดูความกว้าง ดูความกว้างนะครับนี่โอ้โห กว้างๆมากๆเลยนะครับนี่ พูดง่ายๆว่าปูเสื่อนอนกันได้เลยนะครับตรงนี้มีไฟนะครับห้องโดยสารให้นะครับ ช่อง ช่องจุดบุหรี่ <laughs> เดี๋ยวติดอ่างช่องจุดบุหรี่นะครับนะนี่ นี่ก็ เป็นตัวที่เป็น maintenance สำหรับตัวพัดลมแอร์นะครับหรือลูกค้าบางท่านอาจจะหาว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนนี่ครับชุดเครื่องมือนะครับอยู่ด้านขวา อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็นะครับตัวยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มองตรงนี้เลยยางอะไหล่ง่ายๆนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ปิดก็คือตรงนี้ก็จะมีปุ่มปิดให้นะครับปิดตรงนี้ได้เลย เพียงแค่กดนะครับ ก็จะใช้งานสะดวกสบายง่ายๆได้เลยนะครับตัวนี้เนาะ โอเคครับมาแล้วมาถึงขั้นตอนการใช้ตัวเจ้า Step Sensor นะครับวิธีการใช้งานนะครับ เราต้องล็อกรถก่อนทุกครั้งนะครับเดี๋ยวดูกันเลย กดล็อกครับเดินเข้ามาในระยะที่เราต้องการ ถอยมา1 ก้าวครับ แล้วก็รอเขานะครับนี่ ครับ ก็จะเป็นการเปิดโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเหมือนเราถือของมือเต็มๆอยู่อย่างเงี้ยก็ เก็บของได้เลยนะครับเก็บของเสร็จวางเสร็จปุ๊บนะครับเราจะกดตรงนี้ก็ได้หรือเราจะกดที่ตรงนี้ก็ได้หรือกดที่รีโมทก็ได้หรือจะใช้ตัว step ก็ได้เหมือนกันนะครับเรากดเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับสำหรับเจ้า MU-X 1.9 Phantom Collection นะครับนะโอเคมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับด้านนี้นะครับ ดีไซน์ของตัวนี้นะครับวิธีการที่เราจะปลดล็อก วิธีการเราจะเปิดฝาถังนะครับเราจะเปิดฝาถังเราก็แค่ปลดล็อกรถนะครับก็สามารถเปิดฝาถังตัวนี้ได้แล้วนะครับนี่แค่นี้เองนะครับ เราไม่ต้องหาปุ่มเราไม่ต้องหาตัวโยกที่มันเปิดฝาถังน้ำมันแล้วนะครับนะเวลาล็อกรถครับตัวนี้จะล็อกด้วย นะครับสะดวกสบายนะครับง่ายๆเลยนะครับดูฝั่งด้านนี้บ้างนะครับนี่ ภายในสวยหรูนะครับ สปอร์ต คมเข้มนะครับสำหรับเจ้า MU-X 1.9 Phantom Collection นะครับ ดูภายในบ้างเดี๋ยวผมจะนั่งฝั่งนี้บ้างดีกว่านะครับนั่งฝั่งนี้บ้างดีกว่า นะครับ ตัวนี้ก็นะครับ บอกเลยว่านั่งแล้วดูสปอร์ตและดูเบาะเนี่ยเขาจะ กระชับ หัวไหล่เรานะครับ เวลาเราเข้าโค้งแรงๆหรือว่าเราขับรถด้วยความเร็วอะไรเงี้ยก็จะยึดเกาะกับตัวเราค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับเจ้า MU-X เนาะแล้วตัวนี้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับแบบเป็นแบบ Dual Zone นะครับนี่เป็นแบบ Dual Zone นะครับมานะครับก็คือไอตัวแอร์เนี่ยก็คือจะแบ่งอุณหภูมิกันเลยนะครับว่าฝั่งนี้อยากจะได้อุณหภูมิเท่าไหร่ฝั่งนี้อยากจะได้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับฝั่งนี้ก็คือจะเป็นตัวควบคุมตัวที่เป็นหน้าปัด ที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่เป็นระบบ Push Start นะครับ และที่สำคัญนะครับ พวงมาลัยนะครับมี Paddle Shift ให้นะครับสำหรับเจ้า Ultimate นะครับมีเพิ่มมีลบให้พอดีพวงมาลัยเราหันมาตอนเลี้ยวไว้อยู่นะครับนี่ เป็นแบบ Paddle Shift ให้นะครับนี่ แล้วก็กระจกเป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่คือตัวกล้อง ADAS นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อกี้อู๊ดก็พาชมรถรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับวันนี้นะครับอู๊ดก็จะมีโปรโมชั่นมาฝากนะครับสำหรับเจ้า MU-X 1.9 Ultimate Phantom Collection สีเทาแลมโบใหม่คันนี้เลยนะครับโปรโมชั่นที่สุดแห่งปีเลยอันนี้ครับออกรถเพียง 49,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับออกได้แน่นอนเพียง 49,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาทางข้อความ inbox ได้เลยหรือนะครับโทร 083 081 7846 นะครับ บอกว่ามาจากอู๊ดมาจากคลิปใน YouTube นะครับก็ได้โปรนี้ไปเลยนะครับผมนะวันนี้อู๊ดขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ